รักทุกท่านครับ วันนี้ก็ มีเรื่องบุญมาฝากนะครับว่าเมื่อวันที่ 8 ถึง 11 พวกเราได้ไปทำบุญกันที่ จังหวัดน่านอำเภอเชียงกลางนะครับก็ได้บุญไปเยอะไปดูความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นก็เรียกพัฒนา จัดสถานที่สวยงาม กิจกรรมต้อนรับเป็นที่น่าภาคภูมิใจ รวมทั้งอาหารการกินก็อร่อยดีนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวจากเมืองชลไปด้วยไม่รู้ไปได้ยังไง นะ แล้วก็มีอาหารพื้นเมืองอร่อยดีครับ นั้นพวกเราก็ร่วมกันทำบุญมาแล้วก็ฝากบุญกับพวกที่ไม่ได้ไปด้วยนะครับในการทำบุญของพวกเราครั้งนี้ สำหรับในการเดินทางนั้น ผู้ที่ไปกับรถทัวร์ ต้องยอมรับว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งมากนะครับ นั่งกัน3 วัน4 วัน 3 คืน ผมไปนั่งอยู่ช่วงเดียวต้องรีบขึ้นเครื่องบินกลับ <laughs> ก็ทราบว่าสนุกสนานกันดีนะครับ และในการทำบุญนั้นก็พวกเราเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่เราตั้ง วัตถุประสงค์ไว้นะครับเพราะนั้นเป็นสิ่งที่เราได้ทำตามที่เรากำหนดไว้ทุกปีนะครับ ปีหน้าก็คงจะ มีการทำบุญเช่นนี้อีก อันนี้ส่วนที่การทำบุญนั้นผมก็คิดว่า เป็นสิ่งที่จะทำให้พวกเรานั้นมีจิตใจแจ่มใส โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลานี้ บ้านเมืองสับสนวุ่นวาย เราจะต้องมี จุดยึดเหนี่ยวซึ่ง ในเรื่องของ ศาสนาเราก็คือศาสนาพุทธ ผู้ที่นับถือศาสนาอื่นก็คงจะต้องยึดถือศาสนานั้นเป็นหลักในการปฏิบัติตัวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเองนั้นก็พยายามอ่านหนังสือช่วงนี้ว่า อายุเยอะแล้วก็เรียกเตรียมตัวตาย ก็ มีนักเรียนเก่าเรื่องเกตเขาเขียนหนังสือมาเล่มว่า เกิดเพราะอะไร เกิดเพราะอะไรไปอ่านอยู่3 เที่ยวหนังสือหนา60 กว่าหน้าเอง ยังไม่เข้าใจเลยเนี่ยว่าเกิดเพราะอะไร เพิ่งเมื่อเช้านี้ก็ไปรอหมอเอาหนังสือมาอ่าน ครั้งที่3ว่าให้เกิดเพราะกิเลสตัณหา แล้วก็บอกสอนวิธีดับกิเลสตัณหาว่า ถ้าเราจะให้ความ สบายกับตัวจริงๆเนี่ย เป็นเรื่องของจิตใจที่จะต้อง สละ จะต้องละจะต้องทิ้งไปให้หมดจิตใจจะได้ว่างและโปร่งใสจะได้ไม่มีความทุกข์ร้อน อย่างที่พวกเราเจอปัญหาต่างๆนั้นก็คิดว่าถ้าเราปล่อยวางทิ้งไว้สักบ้าง มันก็จะทำให้จิตใจเรา ผ่องใสขึ้น ยกตัวอย่างว่าผมเนี่ย ตอนเป็นผู้บัญชาเขาก็ไปเที่ยวว่าเที่ยวเขาเรียกว่าด่าไปสอนมันก็ว่าด่า ไปพูดมันก็ว่าด่าอะไรก็ด่าทั้งนั้นเลย <laughs> นะครับพอเกษียณแล้วบางคนเอาใบสั่ง ส่งใบสั่งไปให้ตำรวจตำรวจบอกเกษียณแล้ว <laughs> ไม่มีความหมาย <laughs> ทีแรกก็โกรธทีหลังบอกเฮ้ยไปโกรธทำไมมันเรื่องจริงเราก็เกษียณแล้วแล้วก็ปล่อยวางเราก็เป็นหัวเราะบอกว่าก็ด่ามาก่อนมันด่ามากก็หายกัน <laughs> เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ทางพระนี่ทางศาสนาช่วยได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นใครมีปัญหาอะไรก็ อาศัยทางพระทางศาสนาเป็นเครื่องช่วยตัดสินใจก็จะทำให้ชีวิตเรานั้นไม่ตกอับมากไม่อาจจะดีขึ้นนะครับและในส่วนของ เรื่อง ที่ไป ทำบุญมานั้นก็คงจะได้บุญกันทั่วถึงกัน ก็มีเรื่องที่เศร้าใจนิดนึงว่าพอกลับมาไม่กี่วันก็ทราบข่าวว่าพ่อตาของคุณมงคล ที่อยู่ ชัยยาจังหวัดสุราษฎร์เสียก็เลยทำให้พวกเราไปร่วมงานคืนนี้กับพรุ่งนี้หลายคนอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ มากันสามโต๊ะก็พอสมควรนะครับก็คงจะเป็นสิ่งที่เรื่องธรรมชาติอยู่เหมือนกันถ้าปล่อยวางว่าถึงคราวมันก็ไปถึงคราวมันก็อยู่ ก็แล้วแต่ว่ามันก็มีอะไรนะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปชักจำได้แล้วไหม <laughs> อ่านหนังสือมากๆชักจำได้แล้วแล้วก็อย่าไปคิดอะไรมากนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ถ้าหากว่าเป็นญาติโยมเราก็คงเสียใจเป็นธรรมดานะครับก็คงจะใช้ ปลอบใจกันให้ไม่ให้เสียใจมากไปกว่านั้นนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพวกเราอีกครั้งที่มาร่วมงานกันทุกเดือนเรามาสังสรรค์กันด้วยความสดชื่นมีอะไรก็บอกเล่าก้าวสิบกันก็ช่วยเหลือกันไปสุดท้ายก็ขอทุกคนมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปครับขอบพระคุณครับ พิสาร
โอ้โห พวกนี้ถูกหวยเยอะแยะยังรับตังค์
รับไปก่อนแล้วไปแทงหวยต่อ โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใคร เมื่อในอดีต และโปรดอย่าถาม ว่าอดีต ฉันเคยรักใคร รู้ไว้อย่างเดียว เดี๋ยวนี้รักเธอ และรักตลอดไป รักมากเพียงไหน กำหนดวัดได้ เท่าดวงใจฉัน อย่า เพียงถาม ว่าฉันจะรัก เธอนานแค่ไหน
ยกนิ้ว
ชั่วกาล
ทางนี้ขอภาพหน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับ
เพราะชีวิตฉันคงไม่ยืนยาว
ก็ คุณทิพาพรขอภาพหน่อยนะครับ
รู้แต่เพียงฉัน
ขอบคุณนะครับ โอเค
หมดสิ้นฉันหมดลง
ขอบคุณครับ ยกมือ ครับ
อย่าเพียงถาม ฉันตอบไม่ได้ ว่าฉันจะรัก ชั่วกาล เพราะชีวิตฉัน คงไม่ยืนยาว ไม่ถึงป่านนั้น รู้แต่เพียงฉัน หมดสิ้นรักเธอ เมื่อฉันหมดแรง Let's go on a moonlight swim, far away from the crowd all alone. Our lips and cloud go to this sky on a moonlight swim. Let's go on a moonlight swim to the left, we can less and but just a little while. And sit and pretend that you're all the there's a life. On a moonlight swim. The air is cold.
Kisses oh so sweet. I keep you warm, so very warm, from your head to your feet. Let's go on the moonlight swing. With a love and a love, this crazy gonna the system bringing down and invited us to come on the moonlight swing. Oh, the air is cold, with kisses oh so sweet. I keep you warm, so very warm, from your head to your feet. Let's go on the moonlight swing. With the love and a love is a crazy girl. The system bringing down and invited us to come on the moonlight swing. On the moonlight swing. On the moonlight swing. On the moonlight swing.
เดี๋ยวนี่ลงแล้วเดี๋ยวก็ถึงพิธีการเซ็นนี่ก็จะกลับละวันนี้วันเกิดเขาด้วย
เกิดจะโท ใจพี่บอสยบรัก ใจ ก็ให้สู่สวรรค์ ยามศพ เม น้องใจพี่บอสยบรัก ใจ เพราะเติมคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อยากเปลี่ยนวาจา เวลาแปรเปลี่ยนไปให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใจห่างไกล มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง ตัดจากคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้หอมบานให้มองหาสู้ไม่หวั่น ถึงรางวัลแห่งความฝันอันยิ่งใหญ่ ไม่เลือนลาง หนทางเดินที่มีความรักถ้าเธอคลาวร้อยไปฉันคงเดิน ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีกันเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายชาวหัวอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์